ในการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็มีการสอบถามถึงประเด็นความสำคัญ เกี่ยวกับความคืบหน้าการจัดซื้อเรือดำน้ำที่ถือว่าเป็นมหากาพย์
ครับ
ว่าจะยังไงดีประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่ส่งเรื่องแก้สัญญามาให้กับรัฐบาล แต่ก็ย้ำว่าเรื่องนี้ทุกอย่างต้องทำให้ถูกต้อง และในวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะครับนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้และก็มาเลเซียครับ นายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีบอกถึงเรื่องที่เกิดคาร์บอมที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา โดยได้หารือกันอย่างใกล้ชิดกับผู้บัญชาการทหารบก และนายอนุทินชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่ชายแดนใต้ พร้อมนายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย แต่ก็ถูกเลื่อนออกไปในวันที่ 3 สิงหาคมนี้ครับมีกำหนดการจะลงพื้นที่ไปพร้อมกัน ซึ่งหากมีความจำเป็นนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็จะลงพื้นที่ก่อนกำหนดครับ
มีการคุยกันอย่างใกล้ชิดระหว่างทางท่านผบ.ทบ.แล้วเมื่อกี้มีการปรึกษากับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเหมือนกันครับ
ท่านนายกบอกมีคิวจะลงใต้ด้วยนี่จะรอนายกมาเล
เข้าใจว่าวันที่3หรือเปล่าฮะ3 สิงหาคมจะลงไปพร้อมกันแต่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นก็สามารถลงไปได้ก่อน แต่คิวที่สามารถพร้อมกันได้เป็นวันที่3 สิงหาคมครับ
ส่วนความคืบหน้าการจัดซื้อเรือดำน้ำท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ได้หารือหรือมีรายงานเรื่องนี้มาจากนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ก็ย้ำว่าทุกเรื่องจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วก็มีคณะกรรมการกฤษฎีกาทำหน้าที่ในการตรวจสอบ รัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องความถูกต้องครับและความชอบธรรมตามกฎหมาย ส่วนที่พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือออกมาบอกว่าอยากให้จบเรื่องเรือดำน้ำก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนั้น นายกรัฐมนตรีตอบประเด็นนี้ด้วยบอกว่าหากมีขั้นตอนที่สามารถทำได้ก็จะดำเนินการให้ครับ